เป้ยปานวาดโชว์รอยเขียวช้ำทั้งตัวขอค่าทำขวัญจากสามี ห่างหายจากการเล่นละครเกือบ สิบ ปี กลับมารอบนี้นักแสดงสาวเป้ยปานวาด บุญยรัตน์กลิน ขอร้ายให้สุด ผลก็เลยได้รอยเขียวช้ำกลับบ้านมาเป็นรางวัลเพียบ งานนี้เจ้าตัวได้โพสต์รูปขอความเห็นใจจากแฟนๆละครว่า เล่นขนาดนี้ต้องดูละครเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วแหละ แฮชแท็ก photo by ปาลิน ด้านป๊อบนิธิสามีสุดที่รักเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเจมส์บอนด์ภาคไหนล่ะครับ No time no die สาวเป้ยก็ไปตอบคอมเมนต์ว่าขอค่าปลอบขวัญหน่อยครับหลังจากนั้นชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแซวคุณแม่เป้ยว่า แม่เล่นไประเบิดภูเขาเผากระท่อมมาแน่ๆ ออกรบมาเหรอคะแม่ ละครแอคชั่นเหรอคะ sis รอชมอยู่นะคะ คนสวยน่ารักมากๆค่ะ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี เป้ยปานวาดภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ